ประกาศิตราชามังกร บทที่ ห้าพันห้าสิบเอ็ด ไม่ยุติธรรม ลองอีกครั้งนะ เทียนฉีพูดกับชายชุดสีน้ำเงิน ชายชุดสีเขียวมีสีหน้าเศร้าหมองอย่างมาก ถ้าเขาสามารถเอาชนะเทียนซีได้เขาก็จะฆ่าผู้ชายคนนี้แน่นอน น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทียนซีอีกต่อไป เขาเสียใจที่มานิดหน่อยคงจะดีกว่านี้ถ้าเขาไม่เข้ามาที่นี่ตั้งแต่แรก แม้ว่าเขาต้องการจะหลบหนีตอนนี้ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสเลยเพราะรัศมีสวรรค์ได้ล็อกเขาไว้แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลบหนี ตราบใดที่เขากล้าที่จะมีความคิดในขณะนี้ เทียนซีก็จะดำเนินการโดยไม่ลังเลอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนี้เลือดสาดและโหดร้ายมาก แต่หากเขายังคงเดินต่อไปข้างหน้าตอนนี้ แล้วจู่ๆรูปปั้นนักรบก็เข้ามาโจมตีเขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานมันได้ ขณะที่เขากำลังตกอยู่ในอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เฉินผิงก็พูดออกมาเสียงดังว่า ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าหล่อกว่าข้า ก็มาที่นี่สิ สองรูปปั้นนี้คงไม่โจมตีหนุ่มหล่อคนนั้นได้หอรออกอ คุณกำลังรออะไรอยู่ เทียนฉีเอ่ยถามชายชุดน้ำเงินอย่างเย็นชา อาจารย์เทียนฉีท่านปล่อยคนอื่นไปไม่ได้หรือ ข้าเคยลองมาแล้วครั้งหนึ่งและได้รับบาดเจ็บสาหัส ชายชุดสีน้ำเงินพูดอย่างต่อต้าน อะไรนะถ้าคุณไม่ลองแล้วคุณอยากให้ฉันลองเองไหม เทียนซีพูดโดยหรี่ตาลง คุณสามารถ ชายในชุดสีเขียวมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วและรู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยผู้อาวุโสทงไปได้ ดังนั้นเขาจึงจ้องไปที่ชายชราในชุดดำที่อยู่ด้านหลังผู้หญิงในชุดสีขาว ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ชายชุดน้ำเงินกล่าว อะไรนะเจ้ากลัวศาลาเทียนหยวนแต่เจ้าไม่กลัวพระราชวังชูราของเราหรือไง ดวงตาของหญิงในชุดคลุมสีขาวเปล่งประกายด้วยเจตนาที่จะฆ่า ชายในชุดสีน้ำเงินตัวสั่นและกลัวเกินกว่าจะพูดอะไรต่อไป ทำไม ชายในชุดสีเขียวถอนหายใจใบหน้าของเขาซีดเซียวแต่เมื่อเผชิญกับแรงกดดันเขาก็ทำได้เพียงกัดกระสุนและเดินไปที่แพลตฟอร์มหินอีกครั้ง ทุกครั้งที่เขาเดินเขาจ้องมองไปที่รูปปั้นนักรบทั้งสองด้วยความกลัวว่าพวกมันจะบุกโจมตีทันที อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเหยียบลงบนแท่นหิน บูม บูม จู่ๆรูปปั้นทั้งสองก็ลืมตาขึ้นและฟันลงด้วยดาบยาวในมือ ไอ้เวรเอ๋ย ชายชุดเขียวคำรามอย่างบ้าคลั่งพร้อมระดมพลังวิญญาณทั้งหมดที่มีเพื่อต่อต้าน อย่างไรก็ตามการป้องกันของเขาเป็นเหมือนกระดาษเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของรูปปั้นและถูกทำลายในทันที พับ เลือดพุ่งออกมาและชายในชุดสีเขียวก็ถูกฟันจนร่างแหลกสลายและล้มลงกับพื้นอย่างหนัก บาดแผลที่น่ากลัวปรากฏบนหน้าอกของเขา และลมหายใจของเขาก็อ่อนแรงมาก ทำไม ทำไมถึงโจมตีฉันคนเดียวล่ะ เขาคำรามอย่างโกรธเคืองและไม่เต็มใจ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสับสน เหตุใดรูปปั้นจึงโจมตีเฉพาะชายชุดสีน้ำเงิน แต่ไม่โจมตีเฉินผิง เทียนฉีขมวดคิ้วสายตาของเขาจับจ้องไปมาระหว่างเฉินผิงและรูปปั้น และในที่สุดก็พูดอย่างเย็นชาว่า ดูเหมือนนะว่ากลไกการโจมตีของรูปปั้นทั้งสองนี้จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศหรือความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว นั่นคืออะไร ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวขมวดคิ้ว บางทีมันอาจจะเลือด เทียนฉีรีตาและจ้องไปที่เฉินผิง อาจจะมีบางอย่างพิเศษเกี่ยวกับเด็กคนนี้ แม้หัวใจของเฉินผิงจะรู้สึกสั่นคลอน แต่ภายนอกเขายังคงสงบอยู่เขาผงกไหล่และพูดว่า บางทีมันอาจเป็นแค่โชคดีก็ได้ ฮึม เทียนซีผงาดถอยอย่างเย็นชาเห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ชายชุดเขียวได้รับบาดเจ็บสาหัส และไม่มีใครกล้าลองอย่างง่ายๆ มีเพียงเฉินผิงเท่านั้นที่สามารถเข้าใกล้แพลตฟอร์มหินได้ ไปเปิดโลงศพทั้งสามนั้นซะ เทียนซีสั่ง เฉินผิงเหลือบมองเขาและพูดอย่างใจเย็น ทำไมฉันต้องฟังคุณ ไม่อยากฟังเหรอ ดวงตาของเทียนซีเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า งั้นฉันจะฆ่าคุณตอนนี้ โมชิงหยุนดึงแขนเสื้อของเทียนซีด้วยความกังวลและกระซิบว่า พี่เทียนซีอย่าหุนหันพลันแล่น โมชิงหยุนกลัวว่าเทียนฉีจะโจมตีเฉินผิงจริงๆ ตอนนี้เทียนซีและผู้อาวุโสทงร่วมมือกันแล้ว เฉินผิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาอย่างแน่นอน ฉันจะพยายาม หญิงในชุดคลุมสีขาวมองเทียนซีด้วยความดูถูก จากนั้นก็เดินไปที่แพลตฟอร์มหิน หญิงในชุดคลุมสีขาวเดินช้ามาก และทุกก้าวที่เธอเดินก็ปรากฏคลื่นในความว่างเปล่า บทที่ ห้าพันห้าสิบสอง กำเนิด เมื่อเทมาถึงชานชาลาหินหญิงชุดขาวก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก้าวขึ้นไปบนนั้นช้าๆ ในเวลาเดียวกันลูกบอลแสงร้อนก็ควบแน่นอยู่บนมือของหญิงสาวในชุดคลุมสีขาว พร้อมที่จะดำเนินการทุกเมื่อเพื่อรับมือกับการโจมตีของประติมากรรมนักรบทั้งสอง แต่เมื่อสตรีผู้สวมชุดคลุมสีขาวก้าวขึ้นไปบนแท่นหิน รูปปั้นนักรบทั้งสองกลับไม่ได้โจมตีเธอ เมื่อเห็นเช่นนี้หญิงในชุดคลุมสีขาวก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เกิดอะไรขึ้น เทียนซีขมวดคิ้วดูเขินอายเล็กน้อย ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวโบกมือและชายชราทั้งสามในชุดคลุมสีดำก็เดินไปที่แพลตฟอร์มหินเช่นกัน ทั้งสามคนก็ระมัดระวังมากเช่นกัน แต่โชคดีที่รูปปั้นนักรบทั้งสองไม่ได้เปิดการโจมตี เมื่อเห็นว่าทุกคนจากพระราชวังชูรามาถึงบนชานชาลาหินแล้ว เทียนซีกอดไม่ได้อีกต่อไป ผู้อาวุโสถงขอให้ฉันลองก่อน เทียนฉีกล่าว มาร่วมมือกันเถอะฉันคิดว่าสองรูปปั้นนี้คงไม่โจมตีอีกหรอก หลังจากที่ผู้อาวุโสถงพูดจบเขาก็เดินไปที่แพลตฟอร์มหิน เมื่อเห็นเช่นนี้เทียนซีก็เดินตามโมชิงหยุนอย่างใกล้ชิด เมื่อเขาปีนขึ้นไปบนแพลตฟอร์มหิน รูปปั้นนักรบทั้งสองไม่ได้โจมตี เทียนฉีจ้องมองรูปปั้นทั้งสองด้วยความประหลาดใจ แต่ไม่กล้าที่จะมองใกล้เกินไป อ่า นั่นไม่ยุติธรรมเลย ชายชุดสีน้ำเงินนอนอยู่บนพื้นในสภาพบาดเจ็บสาหัส เมื่อเห็นว่าทุกคนขึ้นไปบนแท่นหินได้อย่างปลอดภัยแล้ว เขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก ทำไมทำไมคุณถึงจ้องมาที่ฉันคนเดียว ชายในชุดสีน้ำเงินคำรามด้วยความขุ่นเคือง ฉันบอกคุณไปแล้วว่าเพราะคุณไม่หล่อพอ เฉินผิงพูดอย่างใจเย็น พับ ชายชุดน้ำเงินโกรธมากจนถ่มเลือดและเป็นลมไป แต่ไม่มีใครสนใจเขาเลยอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนกัน และไม่มีใครจะเสียเวลาไปกับคนแปลกหน้า ทุกคนยืนอยู่บนแท่นหินมองไปที่โลงศพทั้งสามที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา สีแดงที่ไหลอยู่บนโลงศพราวกับเลือด และกลิ่นเลือดทำให้ทุกคนสับสนมาก หญิงสาวในชุดคลุมสีขาวปล่อยจิตสัมผัสของเธอออกมาทันที เธอต้องการตรวจสอบว่าภายในโลงศพมีอะไรอยู่ แต่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณก็ไม่สามารถทะลุผ่านได้เลย เมื่อสัมผัสโลงศพก็หายไป ทุกคนพยายามแล้วแต่มันไม่ได้ผล เฉินผิงคิดว่าความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาทรงพลังที่สุด แต่เขาไม่สามารถเจาะทะลุโลงศพได้ นับประสาอะไรกับคนอื่น ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวจ้องมองไปที่อักษรรูนลึกลับบนโลงศพอย่างระมัดระวัง แต่ไม่สามารถเข้าใจมันได้เลย ผู้อาวุโสทงค่อยๆย่อตัวลงและพิจารณาอย่างระมัดระวัง เทียนซีเฝ้าดูจากด้านข้างและไม่กล้าที่จะพูดอะไรสักคำ เฉินปิงดึงโมชิงหยุนออกไป หากมีสิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับโลงศพ พวกเขาสามารถหลบหนีออกไปได้ล่วงหน้า แม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีโอกาสแต่ก็มีความเสี่ยงมาพร้อมกันเช่นกัน เราต้องรู้ว่าโอกาสและความเสี่ยงมาคู่กัน ผู้อาวุโสท่านทราบหรือไม่ว่าพระธาตุนี้เป็นของนิกายใด เฉินผิงถามจอมมารชิหยุน ฉันไม่รู้ฉันจะรู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับซากปรักหักพังของสวรรค์ชั้นที่สอง อย่าลืมว่าฉันมาจากสวรรค์ชั้นเก้า จอมมารสกาเลตคลาวส่ายหัว คุณไม่ได้เกิดในสวรรค์ชั้นเก้า จะถามทำไม เฉินผิงกรอกตา เฮียกูเกิดสวรรค์ชั้นเก้านะ จอมมารเมคาสีแดงคำราม เฉินผิงพูดไม่อออกอ คนนี้โชคดีมากๆเลยเพราะเกิดที่โรม ขณะนี้ผู้อาวุโสทงยังคงศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียด และแม้แต่คนหลายคนจากพระราชวังชูราก็ยังเฝ้าดูด้วยใจจดใจจ่อ พวกเขายังรู้ด้วยว่าในบรรดาคนเหล่านี้ มีเพียงผู้อาวุโสทงเท่านั้นที่เข้าใจศิลปะแห่งการก่อตัว รูนบนโลงศพนี้ควรเป็นรูนการสร้างรูปแบบ ผู้อาวุโสทงใช้หลักการเดิมที่เขาใช้ในการเปิดประตูหิน แต่เขาพยายามเปิดโลงศพทั้งสามอีกครั้ง เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงจึงดึงโม่ชิงหยุนและเดินตรงไปใต้แท่นหิน หากข้อห้ามในการสร้างรูปแบบถูกทำลาย และมีซอมบี้ยักษ์ที่ตายแล้วแต่ไม่แข็งกระโจนออกมา มันจะก่อปัญหา บทที่ ห้าพันห้าสิบสาม กันเทียนจง ขณะที่เฉินผิงดึงโม่ชิงหยุนลงไปที่ด้านล่างสุดของแท่นหิน อักษรรูนบนโลงศพก็ระเบิดออกมาด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัว ทุกคนไม่มีเวลาที่จะโต้ตอบและถูกพลังนี้กระแทกจนล้มลงไป โชคดีที่เฉินผิงมีวิสัยทัศน์และพาโม่ชิงหยุนไปที่ด้านล่างสุดของแพลตฟอร์มหิน ดังนั้นพลังนี้จึงไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่พวกเขาทั้งสอง ส่วนคนอื่นๆก็อยู่ในสภาพที่น่าสังเวชใจ ทุกคนหน้าซีดและมีเลือดออกที่มุมปาก โดยเฉพาะผู้อาวุโสทงใบหน้าของเขาดูน่าเกลียดมากและหน้าอกของเขาก็บุ๋มลง เมื่อเทียนฉีเห็นผู้อาวุโสถงเป็นแบบนี้ ท่าทางเย่อหยิ่งของเขาหายไปถูกแทนที่ด้วยท่าทางเคร่งขรึม เขาคิดว่าการจะหาสมบัติจากซากปรักหักพังอาจไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ยิ่งกว่านั้นในขณะนี้ความว่างเปล่าทั้งหมดโดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศขององค์การกดขี่และความกลัว เฉินผิงมองไปที่แพลตฟอร์มหินโลงศพทั้งสามนั้นยังถูกวางไว้ตรงนั้นอย่างถูกต้อง โดยไม่มีทีท่าว่าจะเปิดออก แต่พลังอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อกี้นั้นมาจากไหนล่ะ เฉินผิงดึงโม่ชิงหยุนและถอยกลับต่อไป เพราะเขาตระหนักดีว่าโลงศพทั้งสามนี้แปลกเกินไป และทำให้ผู้คนรู้สึกน่ากลัวมาก กรอบกึบกึบทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแหลมดังขึ้น และโลงศพตรงกลางก็เริ่มเปิดออกเองช้าๆ เมื่อเห็นฉากดังกล่าวทุกคนก็เกิดความวิตก ตื่นตัวและพร้อมที่จะดำเนินการ เฉินผิงดึงโม่ชิงหยุนไปด้านหลังเขาพร้อมกับถือดาบฆ่ามังกร และจ้องมองไปที่โลงศพที่เปิดอยู่ เทียนฉีโกรธมากเมื่อเขาเห็นโม่ชิงหยุนตามเฉินผิงไปอีกครั้งและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขามาก แต่ในเวลานี้เขาไม่สามารถไปหาเฉินผิงเพื่อจัดการเรื่องนี้ได้ เมื่อเราเผชิญกับอันตรายเราก็ต้องร่วมมือกัน เฉินผิงหันศีรษะและมองไปทางประตูหิน แล้วกระซิบว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดให้รีบหนีไปทันทีอย่าสู้จนถึงที่สุด ใช่ โมชิงหยุนพยักหน้า เธอฟังเฉินผิงเสมอตราบใดที่เฉินผิงยังวิ่งอยู่เธอก็จะต้องวิ่งไปกับเขาอย่างแน่นอน บูม ฝาโลงตรงกลางเปิดออกอย่างช้าๆและรัศมีโบราณอันกว้างใหญ่ก็แผ่ซ่านไปทั่วซากปรักหักพังทันที ทันใดนั้นก็มีร่างลวงตาปรากฏออกมาจากโลงศพและลอยอยู่กลางอากาศ เขาเป็นชายชราผมขาวสวมชุดคลุมเรียบง่าย ดวงตาของเขาลึกกล้ำดุจท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ราวกับว่าเขาสามารถมองทะลุทุกสิ่งได้ ในที่สุดก็มีคนมาอยู่ที่นี่ ชายชราพูดช้าๆ โดยที่เสียงของเขาฟังดูสั่นเครือและสง่างาม ทุกคนเบิกตากว้างและจ้องมองไปที่ชายชรา ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโลภ รุ่นพี่ ฉันชื่อเทียนซีจากศาลาเทียนหยวนและเป็นเกียรติที่ได้พบคุณ เทียนซีก้าวไปข้างหน้าทันทีและแสดงความเคารพ ฉันชื่อไปซวงจากพระราชวังชูรายินดีที่ได้รู้จักค่ะรุ่นพี่ ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวก็พูดอย่างรวดเร็วเช่นกัน ศาลาเทียนหยวนพระราชวังชูรา ชายชราส่ายหัว ผมไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ฉันอยากรู้ว่าคุณเป็นคนนิกายไหนคะท่านผู้อาวุโส เฉินผิงก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและถาม นิกายกันเทียน ชายชรากล่าวช้าๆ นิกายการเทียน ทุกคนตกตะลึง นี่เป็นนิกายประเภทไหน ชื่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ไม่มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับนิกายนี้มาก่อนและไม่มีใครเคยพูดถึงด้วย เมื่อเห็นเช่นนี้ชายชราจึงยิ้มและกล่าวว่า นิกายของเราถูกก่อตั้งมาเป็นเวลานับหมื่นปีแล้ว คงจะนับหมื่นปีแล้วที่นิกายนี้ล่มสลาย เด็กๆทั้งหลายคงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แน่นอน อย่างไรก็ตามสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง สองและสามก็ถูกเปิดออกโดยนิกายการเทียนของฉัน ชายชรากล่าว อะไร ทุกคนตกใจกันมาก ผู้อาวุโสนิกายการเทียนของคุณตั้งใจที่จะต่อต้านพระเจ้าหรือเปล่า เฉินปิงถาม ใช่แล้วมันขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เดิมที่สวรรค์มีอยู่เพียง สามสิบสาม ชั้นเท่านั้น นิกายการเทียนของข้าได้เปิดสวรรค์ชั้นที่สามขึ้นอย่างแข็งขัน ถ้าไม่มีพวกเราผู้ฝึกฝนที่ต่ำกว่าระดับการแปลงร่างอมตะก็จะไม่มีโอกาสไปถึงสวรรค์ได้เลยหากพวกเขาไม่ขึ้นไป ข้าเป็นผู้สร้างสวรรค์ทั้งสามและตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา ผู้ที่มีพรสวรรค์พิเศษที่ผ่านการทดสอบก็สามารถถูกนำทางไปสู่สวรรค์ได้ ชายชราพูดอย่างช้าๆ บทที่ ห้าพันห้าสิบสี่ ผู้ที่มาคือโชคชะตา เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราทุกคนก็ตกตะลึงและมีสีหน้าไม่เชื่อ ไม่มีใครเลยที่คาดหวังว่าสวรรค์ชั้นที่สามจะถูกเปิดออกโดยชายชราที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ในอดีตกาลมีสวรรค์เพียง สามสิบสาม ชั้นเท่านั้น ความจริงที่ว่าชายชรารายนี้สามารถเปิดโลกบนสวรรค์ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขา ไม่แปลกใจเลยที่เขาถูกเรียกว่านิกาย การเทียน มันเป็นความผิดของพระเจ้าจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วผู้คนที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลายหมื่นปีก่อน และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ชายชราพูดนั้นเป็นจริงหรือเท็จ ผู้อาวุโสสิ่งที่ชายชรานี้พูดเป็นความจริงหรือไม่ เฉินผิงทำได้เพียงถามจอมมารเมฆแดงในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา ท้ายที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นเก้าและได้ใช้ชีวิตมาหลายปี ดังนั้นเขาจึงรู้มากกว่า แต่ใครจะไปคิดว่าเมื่อเฉินผิงถามในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา ชายชราลึกลับก็ยิ้มจางๆแล้วพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องถามวิญญาณในทะเลแห่งจิตสำนึกของคุณ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาก็อายุไม่มากเหมือนกัน เฉินผิงตกตะลึงเขาไม่คาดคิดว่าในขณะที่เขากำลังพูดคุยกับจอมมารชิหยุนในทะเลแห่งจิตสำนึก ชายชราลึกลับตรงหน้าเขาก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน นี่มันน่าทึ่งและน่าทึ่งมาก หมื่นปีมันนานเกินไปจริงๆ นิกายการเทียนของคุณสามารถสร้างโลกบนสวรรค์ได้ แล้วเหตุใดมันจึงถูกทำลายลงไป โมชิงหยุนถามชายชราลึกลับ นิกายการเทียนกลายเป็นโบราณวัตถุซึ่งพิสูจน์ได้ว่าได้ถูกทำลายไปนานแล้ว มีเพียงนิกายที่ถูกทำลายเท่านั้นที่จะกลายเป็นโบราณวัตถุ เฉินผิงตกใจเมื่อได้ยินเช่นนี้และรีบดึงตัวโม่ชิงหยุนออกมาจากนั้นจึงพูดกับชายชราว่า ผู้อาวุโสสาวน้อยคนนี้โง่เขลาอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เฉินผิงไม่สามารถจินตนาการได้ว่าคนคนนี้คงจะมีพลังมากขนาดไหนที่สามารถสร้างโลกบนสวรรค์และคงอยู่ได้นานนับหมื่นปี แม้ว่าชายชราลึกลับผู้นี้จะเป็นเพียงวิญญาณในตอนนี้ก็ตาม แต่เขาก็ยังมีพละกำลังเหลืออยู่ และไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างพวกเขาจะรับมือได้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันตายไปหลายปีแล้วฉันปล่อยมันไปนานแล้ว ชายชราลึกลับหัวเราะ ยังมีคนที่เก่งกว่าคุณอยู่เสมอ แม้ว่านิกายการเทียนของเราจะยังสามารถเปิดสวรรค์ชั้นที่สามในสวรรค์ได้ แล้วไง แม้แต่สวรรค์ทั้งหมดนี้ก็ถูกเปิดออกโดยพระเจ้าผู้สูงสุด แล้วนิกายการเทียนของฉันคืออะไร กฎแห่งธรรมชาติคือการเวียนว่ายตายเกิด และสรรพสิ่งทั้งหลายย่อมเหี่ยวเฉา ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้ตลอดไปมีเพียงกฎแห่งธรรมชาติเท่านั้นที่จะทำให้จักรวาลทั้งหมดพัฒนาไปได้อย่างราบรื่น ความพินาศของนิกายการเทียนของข้าพเจ้าถูกกำหนดไว้โดยสวรรค์แล้ว ข้าพเจ้าจะควบคุมเจตจำนงของสวรรค์ได้อย่างไร หลังจากได้ยินสิ่งที่ชายชราลึกลับพูด ใบหน้าของทุกคนก็น่าเกลียดมาก โดยเฉพาะเทียนฉีซึ่งมักคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ กลับมีความหยิ่งยโสและดูถูกคนอื่นอย่างมาก แต่หลังจากฟังสิ่งที่ชายชราลึกลับพูด ความรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากก็เกิดขึ้น ขณะนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะฝ่าทะลุสวรรค์ทั้งสามและกลายเป็นเซียนที่ได้รับการเคารพนับถือ พวกเขาไม่รู้ว่าสวรรค์ทั้งหมดถูกเปิดออกโดยพระเจ้าผู้สูงสุด และตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขา แต่พวกเขากลัวว่าพวกเขาไม่ใช่แม้แต่เศษฝุ่นบนสวรรค์ ท่านผู้อาวุโสเราไม่มีเจตนาจะล่วงเกิน ท่านเรามาที่นี่เพียงเพื่อสำรวจซากปรักหักพังและมองหาโอกาสเท่านั้น ตอนนี้ที่ข้าพเจ้าได้พบท่านแล้ว ผู้อาวุโสข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ท่านจะช่วยสอนและช่วยให้ข้าพเจ้าพัฒนาพละกำลังได้หรือไม่ เทียนฉีละสายตาจากท่าทางเย่อหยิ่งของตนและถามชายชราลึกลับอย่างสุภาพ เหมือนกับเป็นนักเรียนดีเด่นที่ขยันเรียน ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนมันเป็นโชคชะตาที่ใครสักคนมาฉันดีใจมากที่ใครสักคนสืบทอดตำแหน่งนิกายการเทียนของฉัน ชายชราลึกลับหัวเราะเสียงดัง ช่วยสอนผมด้วยเถิดครับรุ่นพี่ เทียนซีคุกเข่าลงตรงหน้าของชายชราลึกลับ ชายชราลึกลับโบกมือเบาๆและแสงวาบก็ผ่านไป ทั้งเทียนซีและชายชราลึกลับหายตัวไปทั้งคู่ มีเพียงเฉินผิงและเพื่อนของเขาเท่านั้นที่เข้าร่วมที่เกิดเหตุ ชายทั้งสองดูเหมือนจะหายไปจากอากาศบางๆ พระเจ้าประทานพระเจ้าประทาน เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้อาวุโสธงแห่งศาลาเทียนหยวนก็น่าซีดด้วยความตกใจและตะโกนเสียงดัง แต่ไม่มีเสียงสะท้อนใดๆเลย บทที่ ห้าพันห้าสิบห้า หลอกลวง เทียนซีเป็นความภาคภูมิใจของศาลาเทียนหยวนของพวกเขา ซึ่งสามารถต่อสู้ได้เหนือกว่าระดับของเขา ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเขาจะอธิบายอย่างไรเมื่อเขากลับมา ในขณะนี้เทียนซีและชายชราลึกลับอยู่ในความโกลาหล ความแข็งแกร่งของคุณอ่อนแอเกินไป ตอนนี้คุณเป็นแค่อมตะตัวเล็กๆเท่านั้นฉันจะอัปเกรดคุณไปยังอาณาจักรอมตะบนโลกโดยตรง และไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่เพื่อผจญภัย ชายชราลึกลับกล่าวกับเทียนซี เมื่อเทียนซีได้ยินดังนั้นเขาตื่นเต้นมากจนเกือบจะร้องไห้ เขาคุกเข่าลงบนพื้นหวังว่าจะได้เลียปลายเท้าของชายชราลึกลับคนนี้ ขอบคุณครับรุ่นพี่ขอบคุณครับรุ่นพี่ เทียนซียังคงก้มหัวให้ ชายชราลึกลับกดมือของเขาลงบนศีรษะของเทียนซีอย่างอ่อนโยน และสาย แสงอ่อนๆก็แผ่กระจายไปทั่วเทียนซี เทียนฉีรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง ราวกับว่าเขากำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและกำลังจะพังทลายลง เขาขบฟันและอดทนจนในที่สุดก็ล้มลงกับพื้นพร้อมเหงื่อไหลท่วมตัว คุณมีพรสวรรค์ที่ดีแต่โชคไม่ดีที่ร่างกายของคุณอ่อนแอเกินไป คุณไม่อาจทนได้แม้จะแค่พัฒนาไปถึงระดับที่ห้าของอาณาจักรอมตะหลวมๆก็ตาม ชายชราลึกลับส่ายหัวและพูดว่า เทียนซีรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แต่การได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่ห้าของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายก็ไม่ใช่เรื่องแย่ เขาสามารถต่อสู้ในระดับที่สูงกว่าของเขา และสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับห้าอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายที่อยู่ในระดับเจ็ดได้ ขอบคุณครับพี่ เทียนซีคุกเข่าลงและโค้งคำนับอีกครั้ง ชายชราลึกลับโบกมือและเมื่อร่างของพวกเขาปรากฏต่อหน้าทุกคนอีกครั้ง ดวงตาของทุกคนก็เบิกกว้าง ระดับที่ห้าของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจาย ผ่านไปแค่ช่วงสั้นๆ แต่คุณก็ได้รับการเลื่อนขั้นสองระดับแล้วงั้นเหรอ ผู้อาวุโสถงตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น และรีบไปตรวจดูอาการของเทียนฉี เทียนซีมีท่าทีภาคภูมิใจรู้สึกถึงพลังที่พุ่งพล่านในร่างกายของเขา และมองเฉินผิงด้วยความภาคภูมิใจเพิ่มคุณยังกล้าแสดงความเย่อหยิ่งต่อหน้าฉันอีกเหรอ เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่สนใจการยั่วยุของเทียนฉีและสังเกตเขาอย่างระมัดระวัง มีบางอย่างผิดปกติ อาณาจักรของเทียนซีได้รับการปรับปรุงดีขึ้นจริงๆ แต่ร่างกายของเขากลับมีความรู้สึกเสื่อมโทรมอย่างประหลาด ราวกับว่าพลังชีวิตของเขาบางส่วนถูกดูดออกไป ผู้อาวุโสฉันก็อยากเพิ่มความแข็งแกร่งของฉันเหมือนกัน หญิงในชุดคลุมสีขาวคุกเข่าลงด้วยความใจร้อน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนา โอเคโอเค ชายชราลึกลับพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม โบกมืออีกครั้งและหายไปพร้อมกับหญิงสาวในชุดคลุมสีขาว หลังจากนั้นครู่หนึ่งหญิงชุดขาวก็กลับมาและอาณาจักรของเธอก็พุ่งสูงเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าฉันประสบความสำเร็จแล้ว นางหัวเราะอย่างตื่นเต้นแต่เสียงของนางกลับมีเสียงแหบเล็กน้อย เหมือนกับว่านางดูแก่ลงไปเล็กน้อย ทันทีหลังจากนั้นผู้อาวุโสธงและชายชราสามคนในชุดคลุมสีดำก็ก้าวไปข้างหน้าและขอคำแนะนำจากชายชราลึกลับ ชายชราลึกลับต้อนรับทุกคนที่มาและช่วยพวกเขาพัฒนาอาณาจักรของพวกเขาทีละคน ในไม่ช้าทุกคนก็จมอยู่กับความยินดีจากความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ยกเว้นเฉินผิงที่ยิ่งดูก็ยิ่งกลัวมากขึ้น แม้ว่าอาณาจักรของคนเหล่านี้จะได้รับการปรับปรุงแล้ว แต่ความมีชีวิตชีวาในร่างกายของพวกเขาก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ในกรณีนี้แม้ว่าพวกเขาจะปรับปรุงอาณาจักรของพวกเขาแล้วก็ตาม พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานและการฝึกฝนในอนาคตของพวกเขาก็อาจจะหยุดนิ่ง เฉินผิงไปด้วยกันเถอะ โมชิงหยุนดึงแขนเสื้อของเฉินผิง ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความคาดหวัง เลขที่ เฉินผิงคว้าตัวเธอไว้แล้วกระซิบว่า มีอะไรบางอย่างผิดปกติกับชายชราคนนี้ อ่า โมชิงหยุนตกตะลึง แต่พวกเขาทั้งหมดก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจริงๆ ได้รับการปรับปรุงแล้วแต่ก็ต้องแลกมาด้วยอายุการใช้งาน เฉินผิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก คุณไม่สังเกตเห็นเหรอ พลังชีวิตของพวกเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด โมชิงหยุนส่ายหัวเธอไม่สามารถมองเห็นสัญญาณของชีวิตใดได้เลย เธอรู้เพียงว่าอาณาจักรของคนเหล่านี้ได้รับการปรับปรุงดีขึ้นหมดแล้ว แล้วเราจะต้องทำอย่างไร โมชิงหยุนรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย เฉินผิงหรี่ตาลงและยิ้มทันที เนื่องจากเขาอยากเล่นฉันก็จะเล่นกับเขา หลังจากพูดจบเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับชายชราลึกลับอย่างเคารพ ผู้อาวุโสข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ามีความสามารถดี มีความรอบรู้มีพรสวรรค์และทำงานหนักดังนั้นข้าพเจ้าจึงอยากขอให้ท่านถ่ายทอดตำแหน่งนิกายเฉียนเทียนให้แก่ข้าพเจ้า หากข้าสามารถได้เสื้อคลุมของนิกายเฉียนเทียนและพัฒนาอาณาจักรของข้า ข้าจะจุดธูปและอธิษฐานให้ท่านทุกวัน บทที่ ห้าพันห้าสิบหก ปฏิกิริยาตอบโต้ ความโลภที่แทบจะสังเกตไม่เห็นฉายชัดแอวบผ่านดวงตาของชายชราลึกลับ และเขาก็ยิ้มและพูดว่า โอเคโอเค ชายชราลึกลับโบกมือและเฉินผิงก็ปรากฏตัวในพื้นที่วุ่นวายทันที ชายชราลึกลับยังคงมองเฉินผิงด้วยรอยยิ้ม เจ้าหนูเจ้ามีคุณสมบัติที่ดีข้าจะให้เจ้าเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพนิยายได้โดยตรง เฉินผิงแซงทำเป็นตื่นเต้น ขอบคุณครับรุ่นพี่ ชายชราลึกลับยกมือขึ้นและกดลงบนศีรษะของเฉินผิง จากนั้นแสงอ่อนๆก็แผ่คลุมไปทั่วร่างกายของเฉินผิงทันที มาเถอะให้ฉันช่วยคุณปรับปรุงการฝึกฝนของคุณ จู่ๆเสียงของชายชราก็กลายเป็นเสียงที่น่ากลัว และฝ่ามือของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นกระแสน้ำวนอันมืดมิด กลืนกินพลังชีวิตของเฉินผิงอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จแล้ว เทคนิคการมีสมาธิ จู่ๆเฉินผิงก็ลืมตาขึ้นและวิชาสมาธิหัวใจในร่างกายของเขาก็เริ่มทำงานอย่างรุนแรง กินพลังของชายชราไป อะไร ชายชรารู้สึกหวาดกลัวและต้องการดึงมือของเขาออก แต่พบว่าวิญญาณของเขาถูกล็อกแน่น ท่านชายท่านหลอกคนอื่นได้แต่หลอกข้าพเจ้าไม่ได้ เฉินผิงเยาะเย้ย เจ้าใช้การพัฒนาอาณาจักรเป็นเหยื่อล่อ แต่แท้จริงแล้วเจ้ากลับกินอายุขัยของคนอื่น เจ้าต้องการฟื้นคืนชีวิตพวกเขาใช่หรือไม่ คุณ คุณได้รับคำตัดสินศักดิ์สิทธิ์โบราณมาได้อย่างไร ชายชรารู้สึกหวาดกลัวและจิตวิญญาณของเขาก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง น่าเสียดายคุณเลือกคนผิดแล้ว ดวงตาของเฉินผิงเปล่งประกายเย็นชา การฝึกฝนของคุณจะเป็นของฉัน บูม พลังกลืนกินอันรุนแรงปะทุขึ้นและจิตวิญญาณของชายชราก็เหี่ยวเฉาด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เลขที่ ด้วยเสียงกรีดร้องอันแหลมสูงจิตวิญญาณของชายชราก็แตกสลายไปอย่างสิ้นเชิง และกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเฉินผิง อาณาจักรของเฉินผิงก็เริ่มปรับปรุงเช่นกัน และในชั่วพริบตาเขาก็ไปถึงระดับที่สามของอาณาจักรอมตะหลวมๆ เฉินผิงมีความสุขอย่างยิ่งเมื่อเขารู้สึกว่าอาณาจักรของเขาได้รับการพัฒนาและความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องประนีประนอมอีกต่อไป หากเทียนซีกล้าพูดมากเกินไปอีกครั้ง เฉินผิงก็สามารถตบหน้าเขาได้ เฉินผิงซึ่งอยู่ในระดับที่สามของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายนั้นไม่ได้กลัวเลยเมื่อต้องต่อสู้โดยตรงกับอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายในระดับที่แปด เมื่อเฉินผิงกลับมาจากพื้นที่วุ่นวายเพียงลำพัง ทุกคนก็ตกตะลึง พี่อยู่ไหน เทียนซีถามอย่างรีบร้อน เฉินผิงเหลือบมองเขาอย่างเย็นชา มีอาวุโสคนไหนอีกละเขาเป็นเพียงผีแก่ที่เอาชีวิตรอดโดยการกลืนกินอายุขัยของคนอื่น อะไร สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมาก คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระ เทียนฉีตะโกนด้วยความโกรธ อาณาจักรของฉันได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน แต่อาณาจักรของคุณไม่ได้ได้รับการปรับปรุงเช่นกันหรือ ใช่มันดีขึ้นแล้วแต่ดูสิว่าคุณมีชีวิตเหลืออยู่เท่าไหร่ เฉินผิงหัวเราะเยาะ เทียนฉีตกตะลึงและรีบมองเข้าไปข้างใน จากนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นซีด เขาเหลือเวลาอยู่ได้อีกเพียงไม่ถึงสิบปีเท่านั้น ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เขาส่ายหัวอย่างตื่นตระหนกไม่อยากเชื่อเลย หญิงในชุดขาวผู้อาวุโสธงและคนอื่นๆต่างก็ตรวจสอบตนเองและดูซีดเผือดราวกับความตาย พวกเราถูกหลอก โมชิงหยุนคว้ามือเฉินผิงด้วยความกลัว โชคดีที่เจ้ารู้ เฉินผิงพยักหน้าและหันไปมองโลงศพทั้งสามใบ ซากศพของนิกายการเทียนนี้มันเป็นกับดักโดยพื้นฐาน สิ่งเก่าแก่เหล่านั้นต้องอาศัยการกินอายุขัยของผู้บุกรุกเพื่อรักษาความเป็นอมตะของมันไว้ และรอโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพ เฉินผิงกล่าว แม้ว่าทุกคนจะไม่ค่อยเชื่อนัก แต่พวกเขากลับรู้สึกว่าพลังชีวิตกำลังหายไปจากร่างกายของพวกเขาในขณะนี้ ตอนนี้พวกเขาเป็นเพียงผู้ฝึกฝนชั่วคราว และไม่สามารถมีอายุยืนยาวได้ หากอายุขัยของพวกเขาหมดลงและอาณาจักรของพวกเขาไม่สามารถฟื้นคืนขึ้นมาได้ พวกเขาจะสลายตัวและตายไปโดยสิ้นเชิง อา เทียนซีโจมตีโลงศพตรงหน้าเขาอย่างบ้าคลั่ง ยกเว้นโลงศพตรงกลางที่ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว โลงศพทั้งสองข้างยังคงนิ่งอยู่ และอักษรรูนลึกลับบนนั้นยังคงไหละมาอย่างต่อเนื่อง เฉินผิงมองดูโลงศพทั้งสองและตัดสินใจเปิดออกเพื่อดูว่ามีสิ่งดีสิ่งดีอยู่ข้างในหรือไม่ จะมาที่นี่โดยไม่ได้อะไรตอบแทนแล้วออกไปโดยไม่ได้สมบัติสักชิ้นก็คงไม่ได้ใช่ไหม เฉินผิงนั่งยองยองลงและเริ่มศึกษาอักษรรูนลีกลับบนโลงศพเมื่อเห็นเฉินผิงศึกษาอักษรรูน ผู้อาวุโสทงก็ขมวดคิ้วอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ท่านรู้อะไรบ้าง